อยู่ได้ไงวะ Good morning ค่ะทุกคน ขณะนี้เวลา โอ้ย กี่โมงวะ โอ๊ย 6:37 นะคะ ได้ข่าวว่าตั้งไว้ตอน 6:16 เดี๋ยวเปิดผ้าม่านก่อน เช้าวันใหม่ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ง่วงชะมัด ฝากรับด้วยนะ โคตรง่วงเลย แล้วคือ นอน ลงเตียงตั้งแต่5 ทุ่มแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า มันนอนไม่หลับเป็นชั่วโมงเลยอะ มันกลิ้งไปกลิ้งมา ไม่รู้ว่า เป็นเพราะว่าวันนี้หรือเปล่า คิดมากไง Last day in Prologue เดี๋ยว อาบน้ำก่อนอากาศคงสดชื่นขึ้น ไปอาบน้ำก่อนค่ะ โอ้ยเลอะ เดี๋ยวไปแต่งตัวกันนะคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แค่นี้ พอมานั่งคิดก็น่าเศร้าเหมือนกันเนาะ จะได้ใส่เสื้อทำงานวันสุดท้าย <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย 7:30แล้ว ไปกันเถอะ
อ่า
แถวนี้มีแต่กสิกรไม่มีกรุงเทพ
ก็ป้ากดเอาก็ได้นะ แบงก์กสิกรป้าไม่มีนั่นนะ ไม่มีบัญชี มาไม่ยืมเลยนะ
ไปเอาขนม
เอา สายชาร์จอะ
เอานมมากินด้วยค่ะ ตึบเลย อาฟ้าไม่ส่ง เจอแมสประหลาดนะจะใส่ยังไงมันพันกัน
ทุกอันเลยป่ะ
ทุกอันทั้งแพ็คเลย
อันเนี้ยมีปะ
นี่คือท้องฟ้าตอน 7:40 ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ศาลที่เรามาไหว้ วันแรก พี่เบิร์ดมาแล้วเหรอ พี่เบิร์ดยังไม่มาเลยอ่ะ ทำไม ขอบคุณค่ะ อยากถ่ายรูปใหม่อ่ะ แย่มาก อ้าว แม่เดน มีพี่หน่อยคนเดียวเหรอ เขาไปไหนกันหมด มืดตึ๊บ มืดตึ๊บเลย ว่าไปไว้ไหนดีนะเนี่ย สวัสดีห้องเก็บของวันสุดท้ายผมมันบืนอีกแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ อะไร ทำไม
เหมือนลูกแมวเลยเขาเรียกจ้า จ้า
ว่าไงโอ้ยคิดถึง ไอ้ก้อน ยังไม่มีใครมาเลย
อุ้ยถ่ายอีกแล้วเหรอ
สวยแล้ว last day มันคือ vlog last day in vlog ห้ามร้องออกสื่อเดี๋ยวไม่สวยอึบไว้อึบ มืดมากพี่หน่อย 7:30 หนูนึกว่า6 โมง
ใช่ไหมเช้ามากเลยเนาะหมอกมากเลยอ่ะ
พี่เบิร์ดไม่มาเลยอ่ะ
วันนี้พี่เบิร์ดมาช้า
เดี๋ยวนี้เหรอ พี่หน่อยให้ช็อกโกแลตนะคะ
อันอื่นที่มันนี่ก่อนนี้แต่ว่า
ไม่เป็นไร
เผื่อหิ้วกลับบ้านไปแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
บอกว่าหนูเกินไม่ใช่หรอ
วันนี้ซื้อได้อยู่เหรอ
ได้
สลับวิญญาณกันหรือเปล่า
เนี่ยวันนี้พี่จะไปซื้อของเข้าบ้าน
มืดตึ๊บ
คิดว่ามันยังไม่เช้าใช่ไหมเบิร์ด
ใช่ไม่เบิร์นก่อนเรียกไปก่อนกู ฮะ ไม่ได้
ตาบวมจังวะ ตาเธอบวมบวม ที่ฝนตกเราไปเอาน้ำกันนะคะ กางร่มก่อน ฮัลโหล ค่ะ นี่นะอุ้ย ฟันติดโกโก้ ไปแล้วไปทำงานแล้ว มีห้อยหมีบาเออหมีพี่น้องมาเธอหมีพี่น้องเราอยู่ไหน
ไม่ได้แล้ว
เรา
คือไงคือมัน เลือนหายจากความทรงจำ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันอยู่ในตะกร้าแล้วมันจะปลิวแล้วมันก็ถอดออก
วันสุดท้ายฝนตก มีร้านส้มตำด้วย นี่จะเป็นข้าวร้านพี่เอเราเข้าห้องน้ำกัน ห้องน้ำกัน
ไป มาตักน้ำแข็งนะคะที่โรงอาหาร ฝนตก เอ้ยน้อง
ได้แล้ว
พี่หน่อยซักน้อง
ดูหน้ายุ่ยเลยอะ
แม่บรรทัดพี่น้องบอบบี้ อุ้ย เสร็จแล้วเธอ อย่าไปจิ้ม เจอช้อนสุดน่ารักเอาให้เธอไว้ ช้อนน่ารักเอาไปใช้ ฉันเอานี้เก็บไว้แล้วกัน
เอามานี่ลูกเธอฉันจะเก็บไว้
เผื่อเธอจะคิดถึงฉัน ไม่เป็นไรไปดูใน Saokunsam Channel จบ <laughs> ของหนูเกือบเต็มกล่องเลยอ่ะพี่โยก
ขนาดปฏิทินก็ยังเอาไป
เก็บไว้
ข้าวก็ยัง
ความ
เออก็
เอาไป
ทรงจำ
สมควรก็สมควรที่เอาของไปก็สมควร
อ๋อที่จริงมันไม่เยอะหรอก
เยอะ มันพองมันแบบ
มันมีถุงอยู่แล้วเสื้อถ้าใส่เสื้อไปก็ไม่ต้องเอากล่องใหญ่ไป
พี่เบิร์ดอย่าทำมันตายนะรู้ไหม
ผมน้องบางหมดแล้ว
เธอทำอะไรน้อง
ผมน้อง
อันนี้กลับของน้อง
ค่ะพี่นุ้ยใช่ไหม
ทำอะไร รอพี่เนื้อเข้าห้องน้ำก่อนพี่นุ้ยมาถ่ายรูป
เกถึงรถอยู่แล้วอะเร็วมาเลยมาถือด้วยกันนี่แหละเห็นไหม
บ๊ายบายทุกคนค่ะโอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมาตี
เฮ้ยเราไปกินชาบูปิ้งย่าง
ก่อนพี่ ก่อนพี่นุ้ยก่อนพี่นุ้ย
เศร้าเศร้า
โอเคเดี๋ยวไว้ อะไรวะ บ๊ายบาย บ๊ายบายห้องฮะ พี่เบิร์ดก็คือสุดเลยจ้าพี่สาวกูมาสายแค่ไหนนะ
7:59เลี้ยงเองอะ
เอ้ยมันคืออย่าเลี้ยงเยอะกินอะไรดีอะเธอ ไม่รู้แล้วแต่เธอไป มองไม่เห็นแล้วเซเว่นบริษัทบ๊ายบายนะเธอก็จะเลี้ยงตรงนี้จริงๆใช่ไหมอุ้ย พี่สาวคือมาที่ไหนไม่รู้ อุ้ย คือที่ไหนวะเนี่ยเธอ มาซอยบ้านเธออีกแล้ว แค่แน่ พี่สาวพามาเลี้ยงส่งนะคะ มาเนี่ยพี่สาวมาพามาทางลัดค่ะเฮ้ยเอออย่างเงี้ย
ตอนนั่งรถอะเราเองก็ไม่อยากเชื่อเลยเนอะ ว่าเวลามันผ่านไปปีหนึ่งแล้วจริงๆอะ มองไปร้านอาหารฝั่งตรงข้าม ก็ยังจำได้อยู่เลยว่าเพิ่งไปกินเมื่อวันเกิดปีที่แล้วเองอะตอนที่มาทำงานที่นี่ใหม่ๆเผลอๆจะครบปีอีกแหละ ก็แอบเศร้านิดๆนะมองถนนก็คือแบบ ฮ่า ที่ที่คุ้นเคยเราก็ต้องจากที่นี่ไปอีกแล้วจริงๆอะเหรอ เหมือนน้ำตามันจะไหลนะแต่มันก็คิดได้ขึ้นมาว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้เราโตขึ้นเว้ย
ก็จะมาส่งที่หอแล้ว
ถึงห้องแล้วนะคะ ไปกินหมูกระทะกับพี่เบิร์ดมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปกิน อะไรกับพี่ๆที่แผนกอีกไหม ใจมันก็แบบวิววิวยังไงก็ไม่รู้ว่ามันแบบ ทำมาตั้งปีหนึ่งอะนะ แต่เราต้องเจริญเติบโตเราต้องสู้ต่อไป
กักกึง
ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ไปแล้ว
พี่เบิร์ด นะคะ เราจะจากลากับทุกคนแล้ว แต่เช็ดปากกัน พี่ออกไปแล้ว พี่นุ้ยไปแล้ว พี่ฝนอยู่นี่